สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับดารามาดามอีกคือเก่าเนาะค่ะ ในทางช่อง YouTube มาดามสิมาวางแนวทางของฮานอยเป็นจังได๋สายขยันไปฮานอยหมู่บ้านหมานบ่พ่อแม่พี่น้อง ของดาดาพารวยเบิ่งดูมาดาม เขียนผิดคักเนี่ย เขียนมาดามคำนวณพะนะ ว่าสิเขียนดาดาพารวยเลขก็เลขเพิ่นอยู่แต่ว่าชื่อเป็นของเจ้าของ ดาดาก็เลยส่งมาให้เบิ่งมาดามว่าซั่นเขียนผิดพะนะโอ้ยบ่ผิดธรรมดาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยผิดคักผิดเนี่ย ไปเอาเลขเพิ่นมาเป็นเลขเจ้าของเสยคุณมาดามค่ะเป็นหลายคักอยู่พ่อแม่พี่น้อง เป็นหลายอยู่ เป็นน้ำคิดน้ำเรื่องหยังน้อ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 คุณดารามาดามนี่ คือน้ำเลขาหนุ่มๆบ่เหรอ สร้างเป็นบ่พ่อแม่พี่น้องเอาจังใดก็กราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี แล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณดาดาพารวย ที่ให้ความสนใจแล้วก็เบิ่งทุกคลิปแล้วก็ให้อันคอมเมนต์มาบ่แม่นคอมเมนต์ส่งมาให้เบิ่งโดยตรงเลยพ่อแม่พี่น้องขอโทษขออภัยแล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ ของดาดาพารวยไปสองรอบรอบ สามัคคีสี่หาตรงๆแล้วก็รอบ ปกติก็ห้าหนึ่งตรงๆกราบขอบคุณขอบคุณหลายๆปังสุดๆหมู่บ้านมีไผใดไผตามเพิ่นบ่น้อ แล้วก็ของเลขมีที่มาแตกบนรางรอบปกติ รอบปกติเข้าไปศูนย์เจ็ด แต่ว่าเข้าตัวกลับ แล้วก็ห้า หนึ่งรางเข้าตรงๆแตกบนล่างช็อตเดียวผู้ใดเป็นแฟนคลับของเลขมีที่มาตามต่อตามติด อย่าคิดมากว่าพันสันพ่อแม่พี่น้องอ่ะจัดไปชอบของไผตามของคนนั้นเลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลขมีเข่าและลุ้นเนาะมื้อนี้เขียนถือแล้วพ่อแม่พี่น้องค่ะเขียนถือแล้วมื้อนี้ เป็นของดาดาพารวยแล้วมื้อนี้ <laughs> เอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของดาดาพารวยคนสวยในซอยหลังจากรัฐบาลไทยแล้วมื้อนี้เฮายาวๆไป นำกัน ยาวๆไป ฮานอยสี่นอยเนาะรัฐบาลไทยสี่โมง แล้วก็ ฮานอยไปสี่โมงครึ่งห้าโมงครึ่งหกโมงครึ่งทุ่มครึ่งเนาะแล้วก็ต่อด้วยเราสามัคคีสองทุ่มครึ่งจุๆคือเก่าไปมาพี่น้องอาศัยขยันไปฮานอย ดาดาพารวยให้มารูดสี่นอยถึงห้านอยเก้ากับ แปดกับเก้าสองตัวสามหาง แปดเก้า เก้าศูนย์ สามสี่ สามตัวสามหาง สี่แปดเก้า แปดเก้าศูนย์ สองสามสี่สองตัวเน้นมาดามและเน้นให้เพื่อนแปดเก้าพ่อแม่พี่น้องแล้วก็สามตัวแปดสี่แปดเก้าเด้อค่ะเด้อเอาแคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของ เลขมีที่มา ของเลขมีที่มา ที่มาดามเว้าให้ฟังของเพิ่นแตกบนล่างมื้อนี้ผู้ใดเป็นแฟนคลับจับตามอง เลขมีที่มาให้มาวันนี้รูดสี่นอยถึงห้านอยหกกับแปดสองตัว สี่หาง หกสามหกสี่ แปดสามแปดสี่ เบิ้ลก็จะเป็นหกหกแปดแปดสามตัวสามหาง หก แปดสามหกแปดสี่หกหกแปดสองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่หก เน้นไปที่แปดสามแปดสี่สามตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียว หกแปดสามแคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของเซียนหนุ่มเนาะ ของเซียนหนุ่ม ก็ได้ไปสองรอบรอบเฉพาะจิตและก็รอบกาชาด รอบเฉพาะจิตเข่าตรงๆหกสองสองหก เข่าตัวเน้นตัวเจาะหกสองรอบกาชาดเข่าตัวกลับสามหกหกสามพ่อแม่พี่น้องเข่าตัวเน้นตัวเจาะผู้ใดเป็นแฟนคลับจับตามอง เซียนหนุ่มให้มาวันนี้รูด สี่นอยถึงห้านอยสามกับห้าสองตัวสี่หาง สองตัวก็จะมีสามสองสามสี่ห้าสองห้าสี่เบิ้ลก็จะเป็นสามสามห้าห้า สามตัวสามหางสามห้าสองสามห้าสี่สามสามห้าสองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่สามสี่สองห้าห้าสองห้าสองพ่อแม่พี่น้องอย่าลืมไปกลับน้ำเนาะค่ะเนาะ สามตัวเน้นไปหนึ่งหาง เน้นไปที่สามห้าสองแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของ เซียนหนุ่มแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของดารามาดาม เป็นจังใดมีผู้ใดใดผู้ใดตามดารามาดามบ่พ่อแม่พี่น้องดีใจกับคนที่ได้เนาะถ้าผู้ใดยังบ่ทันใดบ่ทันตามมื้อนี้มือใหม่ไปใหม่ วันนี้วันใหม่ไปใหม่ลาวสามัคคีโลโอลาวพัฒนาลงให้แล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องค่ะของดารามาดามเนาะที่เข้าไปสามงวดติดๆอ่ะกราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามชมมื้อนี้ผู้ใดจะตามฮานอยมาไปสายขยันไปฮานอยกันทุกวันไม่มีวันหยุดราชการ มาดามให้วันนี้ของมาดามเขาไปรอบพิเศษเน้นรอบพิเศษเด้อลืมบอกพ่อแม่พี่น้องของมาดามเน้นรอบพิเศษแล้วมี เอฟ ซี คอมเมนต์เข้ามาคือบนเน้นรอบให้แน่เพิ่นว่า ของมาดามเน้นรอบพิเศษเด้อแต่ว่าของเซียนเซียนลืมบอกลืมเว้าให้ฟังเนาะมีอยู่ค่ะเพิ่นเน้นอยู่อย่างแรกมีที่มาเนี่ยเพิ่นก็เน้นรอบพิเศษแล้วก็ วี ไอ พี ของเซียนหนุ่มกสิเว้นเม็ดเอ่อเน้นรอบปกติ ช่อเชษชัยกสิเน้นรอบ ปกติกับ วี ไอ พี เนาะ มีทุกคนค่ะมีทุกคนอะ มื้อนี้ของมาดามดาราคำนวณ ดารามาดามให้สองเม็ดเดียวสองตัว สองตัวสี่หาง สองห้าสองหกสองเจ็ด เบิ้ลจะเป็นสองสองสามตัวสามหาง สี่สองห้าสี่สองหกสี่สี่สองสองตัวเน้นไปสองหางเน้นไปที่สองห้าสองแปดสามตัวเน้น หางเดียวเม็ดเดียว สี่สองห้าแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของดารามาดามมื้อนี้เนาะกราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมแล้วก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเนาะ ต่อไปเป็นของแมวน้อยนำโชค ของแมวน้อยนำโชคไปรอบพิเศษคือกันเนาะไปรอบพิเศษคือกันกับดารามาดามแล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณคุณแม่ คนดีมีน้ำใจเนาะที่ให้แนวเออที่ให้อันน้ำใจมาให้แมวน้อยนำโชคเนาะ อันที่แรกมาดามมาบ่อยากเอ่ยตัวเงินดอกพ่อแม่พี่น้องแต่ว่า คันอันนี้ก็ได้เนาะจักสิว่าจั่งใดแต่ว่าเอ่ยไปแล้วละสองคลิปเพราะว่างวดก่อนๆที่ผ่านไปน่ะมาดามบ่เอ่ยเพราะว่าย่านมีปัญหาเนาะย่านมีปัญหาการเงินการทองแต่ว่า ฝากมาให้ไผถึงมือแน่นอนเพราะว่าเพิ่นโทรมาบอกว่าให้ผู้นั้นเด้อผู้นี้เด้อ เพิ่นก็ระบุมาเรียบร้อยก็โอนให้เรียบร้อยแล้วก็บอกให้แล้วเนาะค่ะเนาะอ่ะเชื่อใจซึ่งกันและกันเฮาสิได้อยู่นำกันไปโดนๆนานๆของแมวน้อยนำโชคคุณป้าพรทิพย์นั่นล่ะที่เพิ่นเคยให้มาเนาะเพิ่นบอกว่าได้ห้าน้อยนำเพิ่นอ่ะ มื้อนี้ตามต่อตามไม่ตามติด เพิ่นก็ รู้จักกันอยู่พ่อแม่พี่น้องเพราะว่าแมวน้อยนำโชคเป็นคนที่ใจดีมีน้ำใจแบ่งน้ำพริกผัวใหม่ให้ไปกินแล้วให้ชิมแล้วเนาะ <laughs> อ้าวขอบคุณขอบคุณแมวน้อยนำโชคหลายๆผู้ใดสิตามแมวน้อยนำโชคบานนี้ยับมาเว้าหลายอยู่จักน้อย แมวน้อยนำโชคให้มารูดสี่น้อยถึงห้าน้อยสองกับสี่สองกับแปดสองตัวสี่หาง สองหนึ่งสองสี่สี่แปดสามแปด ตัวกันสองแปดสามตัวสองหาง เจ็ดสองสี่ศูนย์สามแปดแคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใครเอาตัวเน้นตัวเจาะ สองหนึ่งสองสี่ สามแปดเด้อพ่อแม่พี่น้องค่ะแคปหน้าจอแล้วไปต่อกับขอบคุณขอบคุณอีกครั้งหนึ่งเนาะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทางช่องกราบขอบพระคุณหลายๆแมวน้อยนำโชค เป็นของล็อกกิกผ้ารวยเป็นจังไดแฟนครับล็อกกิกได้บ่เนาะเพราะว่า ล็อกกี้พารวยเข้าไปรอบ วี ไอ พี เนาะสาเนี่ยจักน้อยแต่ก็ไปนะคะ แต่ก็ไปให้ถึงเนาะมื้อนี้มือใหม่ไปใหม่ ผู้ใดเป็นแฟนคลับล็อกกี้มือนี้ไปต่อตามติดค่ะ หลังจากรัฐบาลไทยออกไปแล้วเฮาก็ต่อ ฮานอย ผู้ใดหมานก็คอมเมนต์เข้ามาเนาะ ล็อกกี้พารวยให้มาวันนี้รูด สี่นอยถึงห้านอยเก้ากับศูนย์สองตัวสี่หางเก้าหนึ่งเก้าสองศูนย์หนึ่งศูนย์สองเบิ้ลก็จะเป็นเก้าเก้าศูนย์ศูนย์สามตัวสามหาง เก้าศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์สอง เก้าเก้าศูนย์สองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ศูนย์หนึ่งศูนย์สองสามตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียวเก้าศูนย์หนึ่งเด้อค่ะเอาแคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใครกราบขอบคุณขอบคุณล็อกจิกที่ให้ตัวเลขนะทาง มาว่างทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆต่อไปเป็นของซ่องสุวรรณซ่องสุวรรณก็ได้ไปหนึ่งรอบ ไปรอบสามัคคี ห้าสี่สี่ห้าเข้าตัวเน้นตัวเจาะผู้ใดเป็นแฟนคลับจับตามอง ช่องสุวรรณให้มารูดสี่หน่อยถึงห้าหน่อยศูนย์กับสองสองตัวสี่หาง ศูนย์หนึ่งศูนย์สองสองหนึ่งสองสามเบิ้ลจะเป็นศูนย์ศูนย์สองสองสามตัว สามหางสามตัวก็จะมีศูนย์สองหนึ่งศูนย์สองสามศูนย์ศูนย์สามสองตัวเน้นไปสองหางเน้นไปที่ สองหนึ่ง แล้วก็สองสามสามตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียวศูนย์สองสามแคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใครกับขอบคุณขอบคุณซ่องสุวรรณที่ให้ตัวเลขนะทาง ว่างทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆเป็นของช่อเชิดชัย ของช่อเชิดชัยกะได้ไปรอบเฉพาะจิตจะหายากแน่จักน้อยพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มือใหม่ไปใหม่เนาะค่ะเนาะ ช่อเชิดชัยหนุ่มน้อยหน้ามนคนรูปหล่อให้มารูดสี่น้อยถึงห้าน้อย สองกับสี่สองตัว สองตัวสี่หางสองหกสองเจ็ด หกสี่สี่หกสี่เจ็ดเบิ้ลก็จะเป็นสองสองสี่สี่ สามตัวสามหางสองสี่หกสองสี่เจ็ดสองสองสี่สองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่สี่หก สี่เจ็ดสามตัวเน้นหาสองหางสองสี่หกสองสี่เจ็ดเด้อค่ะเด้อเอาแคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของเหล็กหลับนางฟ้าดาราคนสวยคือบ่ไปน้ำหมู่ เขียดอีหยังน้อเมื่อวานคือบ่ไปน้ำหมู่เนาะ มื้อนี้มือใหม่ไปใหม่เนาะค่ะเนาะ อ่ะ เลขลับนางฟ้าให้มาวันนี้รูด สี่นอยถึงห้านอย เก้ากับศูนย์สองตัวสี่หาง เก้าสามเก้าสี่ ศูนย์สามศูนย์สี่ เบิ้ลก็จะเป็นเก้าเก้าศูนย์ศูนย์สามตัวสามหาง เก้าศูนย์สามเก้าศูนย์สี่เก้าเก้าศูนย์สองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ศูนย์สามศูนย์สี่สามตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียว เก้าศูนย์สามแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของ เลขลับนางฟ้ากราบขอบคุณขอบคุณเลขลับนางฟ้าที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทั้งสองและกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงและก็กราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชม ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกราบขอบพระคุณหลายๆคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดีเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อค่ะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ